ipad mini นะครับก็เปิดตัวกันมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับตัวผมเนี่ยสั่งไปเมื่อต้นเดือนกันยายน เพิ่งจะได้เครื่องนะครับวันนี้วันที่ สอง ตุลาคมนะฮะใช้เวลา pre-order มาประมาณ หนึ่ง เดือน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะกล่องลองใช้งานกันเบื้องต้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมผ่องธันวัฒน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON Channel ของเราทำรีวิวสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมาย ถ้าท่านเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีงาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ ลองพิจารณากด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับผม เจ้า ipad mini หก ตัวนี้นะครับ สั่งมาเป็นสีดำนะครับ หกสิบสี่กิกะไบต์นะฮะ ก็อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับ รอมาเดือนหนึ่งนะฮะ ก็ลองดูเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดท่านใดหาซื้อไม่ได้เข้าไปสั่งได้ที่ Apple Store Thailand นะครับ พวกสเปคต่างๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บ Apple โดยตรงโอเคเริ่มแรกเรามาแกะกล่องดูด้านในกันเลยนะครับ มา จะมีที่เปิดด้านข้างนะครับ เราไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลยนะฮะ เรา ดึงเอาออกมาตรงนี้แล้วก็เปิดซีลออกมาได้เลย เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่อง แล้วก็มี อะแดปเตอร์เป็น Type C ขนาดประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ ก็น่าจะชาร์จได้เร็วทีเดียว แล้วก็เป็นสาย Type C to Type C มาให้ หนึ่ง เส้น ด้านของคู่มือก็มีสติกเกอร์ Apple มาให้ ภาษาไทยมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูที่ ตัวเครื่อง ตัวซีลตรงนี้ก็เป็นกระดาษนะครับ สามารถเปิด ก็ เครื่องออกมาได้เลยนะฮะโอ้เครื่องสีดำนี้สวยมากทีเดียวนะครับ ในด้านของดีไซน์นะครับ ด้านล่างก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ลำโพงสองข้าง แล้วก็ที่ด้านบนตรงนี้เป็นแถบที่ชาร์จ Apple Pencil Gen สอง นะครับ ด้านบนก็มี ลำโพงอีกชุดหนึ่งนะครับ ปุ่ม Volume นะฮะ แล้วก็ ปุ่มเปิดปิดมี Touch ไอ ดี อยู่ที่ด้านนี้ ก็ที่ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Apple เนาะ แล้วที่ด้านบนก็เป็นตัวกล้องนะฮะ ในส่วนของด้านหน้าก็มีกล้องหน้าอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลอง เปิดเครื่องครั้งแรกกันดูนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ Apple ขึ้นมา มีแบตเตอรี่มาให้ ตอนเปิดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะใช้งานในการ setup ได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องมาเสียบชาร์จก่อนใช้งาน ขอเวลา setup สักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มนิ้วมือเนี่ยทั้งนิ้วชี้ที่ด้านนี้นะครับ เวลาเราใช้แนวตั้งนะ แล้วก็นิ้วโป้งที่ด้านซ้ายนะครับ เพื่อเวลาที่เราใช้เปิดในแนวนอนนะ ถ้าใครที่มี ไอ ดี Apple แล้วก็มีเครื่อง device ของ Apple อื่นๆอยู่นะครับ เช่น iPhone iPad เวลาล็อกอินเนี่ย เราจะต้อง confirm ด้วยนะครับ ก็ให้เราเข้าไป confirm แล้วก็เอาเลขที่ตัวเครื่องนั้นนะครับ มากดที่ตัว iPad ตัวใหม่ของเราเนาะ จากนั้นตัวเครื่องก็จะ set up ตัว Apple ไอ ดี นะฮะ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ด้วยความที่รอนานนะครับ ผมก็ทำการซื้ออุปกรณ์เสริมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้งกันรอยทั้งเคสนะฮะ อยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเคสมาใส่กันไว้ก่อนเลยดีกว่า อย่างเคสตัวนี้เนี่ยผมก็ได้มาแค่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง อุปกรณ์พวกนี้ที่ผมใช้นะครับ ลงไปดูลิงก์ Shopee กันได้ที่ description ด้านล่างเช่นกันนะครับ ถ้าหาซื้อกันอยู่นะฮะ ตัวเคสที่ผมจัดมาจะเป็นสีเขียวนะครับ พอดีสีอื่นมันหมดนั่นเองนะครับ ใส่เคสไว้ก่อนนะ ระหว่างที่ตัวเครื่องกำลัง set up นะครับ โอเคดีนะครับ พวกเซ็นเซอร์ปิดเปิดเครื่องก็ทำงานปกตินะฮะ ด้านหลังใสแบบนี้ เขาก็จะมีให้เราเลือกขั้นตอนการ set up ต่างๆนะครับ เราก็กดผ่านๆไปเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับการ set up iPad mini Gen หก ของเรานะครับสังเกตตัวนี้หน้าจอมันก็โค้งๆมนๆนิดนึงนะครับ ที่มุมทั้งสี่มุม การแสดงผลเนี่ยตัวอักษรอะไรถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ดูผมไม่ได้รู้สึกว่าเล็กอะไรมากมายนะครับ เทียบกับ iPhone นะครับ ก็ตัวไอคอนเนี่ยมันก็เท่ากันนะครับ อันนี้เป็น iPhone เจ็ด นะครับ เปิดมาก็จะเป็น iOS เวอร์ชันสิบห้า ที่ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ จะมีเนื้อที่เหลือให้ใช้งานกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ ตัวผมวางแผนว่าไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นอะไรมากอยู่แล้วนะครับก็อาจจะใช้ต่อพวก external มาตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับ หกสิบสี่ กิกคิดว่าน่าจะเพียงพอประกันนะครับมีประกันบอกที่ในหน้า General ด้วยนะครับ เราไม่ต้องไปดูในเว็บอีกต่อไป Set up เบื้องต้นก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ จากจุดนี้เราก็โหลดแอปใช้งานได้เลย Touch ไอ ดี ด้านบนนี้ก็ทำงานได้ถือว่ารวดเร็วแม่นยำดีมากเลย ผมลองกดซื้อแอปนี้กดปุ๊บเดียว หลังจากโหลดแอปหลักๆทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวความจุเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ก็ลงแอปพื้นฐานนะครับ Shopee ไลน์ Facebook Messenger YouTube อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเกม อาร์ โอ วี แล้วก็มี Genshin ในส่วนของฟังก์ชันที่ไม่มีใครพูดถึงแน่นอนนะครับ ก็คือเรื่องของไฟฉายนะครับ iPad mini ของเราเนี่ยมีไฟฉายมาให้นะครับ ไม่เหมือนกับตัว iPad ธรรมดาอันอื่นๆนะครับ เวลาที่เราไปที่มืดเนี่ยสามารถส่องทางให้เราได้ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนที่หลายๆท่านกังวลนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Jello Screen นั่นเองนะครับ เวลาที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ตัวนี้จากที่ผมลองนะครับ ผมลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบเร็วมากๆเลยนะครับ แทบไม่เห็นไม่เห็นผลกระทบอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูภาพ slow motion การเลื่อนสกรีนเร็วๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในด้านของการดูวิดีโอนะครับ ตัวภาพเนี่ยก็จะมีความวายนะครับ ขอบบนขอบล่างเนี่ยเห็นอยู่แค่นิดเดียวเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ในด้านของเสียงลำโพงตัวนี้เป็นแบบสเตอริโอเสียงออกทั้งสองข้างคุณภาพเสียงใช้ได้ทั้งการดูหนังฟังเพลง ระดับความดังเนี่ยถ้าเกิดใช้งานอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงดังมากเนี่ยถือว่าใช้งานได้กำลังดีทีเดียว